สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวย เฮงเฮงเฮงรวยรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ คราวนี้เราจะมาดู ในเรื่องของความรักของหัวข้อที่สามนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันเป็นประจำ นะคะ เรามาดูสถานการณ์ของ คนรักของชาวราศีมังกรตอนนี้นะสถานการณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แม้กระทั่งคนที่เป็นโสดกับคนที่ เป็นชาวราศีมังกรที่โสดนะคะ มาดูนะคะความรู้สึกของ เอ่อคนที่เราปิ๊งเขาเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรกับเราบ้างนะคะ จริงๆแล้วชาวมังกรเนี่ยนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะ ชื่อเสียง มาก่อนนะ ไม่อยากให้คนอื่นมองไปในทิศทางที่ไม่ดีในเรื่องของความรัก ของชาวมังกรนะคะ ค่อนข้างจะหัวโบราณในเรื่องของหลายๆเรื่องอะแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตามนะ นะคะ บางทีพยายามเกินไปก็เป็นเรื่องที่เบื่อหน่ายสำหรับชาวมังกร มาเลยทำให้ภาวะช่วงนี้ชาวมังกรจึงเป็นอะไรที่แบบสบายๆคนรักจะเป็นยังไงเขาก็ขออ่าก็มีความสุข ถึงแม้ว่าจะผิดหวังอยู่บ้างนะคะ ในช่วงการทำนายเนี่ยนะ เราจะมาทำนายในช่วงของเดือน คุณเปิดดูช่วงไหนก็เช็คได้เลยนะคะไปเรื่อยๆเป็นมกรากุมภา นะคะกุมภาหรือมีนาอาจจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ สถานการณ์ในหมวดหัวข้อที่สามนะ นะคะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่ก็ดูๆไปก็เข้าใจนะคะ <coughs> เราจะแยกออก <coughs> หัวข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องความรักเหมือนกัน นะคะ สำหรับชาวราศีมังกร Mayu เจ็ดเก้า <coughs> ก็จะยึดนะ วันที่สิบหกมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะไม่ต้องกังวลนะคะแม้กระทั่งคนที่มีวันที่ไม่แน่นอนนะคะคาบลูกคาบดอกไม่รู้วันที่เท่าไหร่กันแน่ นะคะก็ยึดเดือนเกิดของคุณได้เลยนะคะ คือเดือนมกราคมก็คือยึดชาวมังกรได้เลยนะคะสำหรับ Mayu เจ็ดเก้านะคะ <coughs> ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะคะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อ่า <coughs> นะ บางท่านอยากให้เห็นไพ่เยอะๆก็นะ นะคะก็สลับกันบ้างบางทีก็ เห็นไพ่บางทีก็ไม่เห็นนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะปีนี้เราก็ดูหน้าไพ่ก็แล้วกันนะ <coughs> ชาวมังกรก็อย่างที่บอก <laughs> นะคะ เอาห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองช่วงนี้นะจะทุกข์จะสุขยังไงฉันก็ต้อง อยู่ให้ได้ชาวมังกรนะมีความทุกข์อยู่ในใจยังไงก็ตาม ผิดหวังกับคนรักยังไงก็ตามก็ต้องอยู่ให้ได้ก็อยู่แบบมีความสุขไป นะคะมั่นคงนิ่งสงบสงบไปเรื่อยๆขอให้คุณดูแลมีเงินไหมฉันพอ เออในบางท่านคนรักอาจจะอยู่ในลักษณะของ อ่า ปฏิบัติธรรมหรือออกบวชนะคะเพราะนั้นมันเลยมีแต่ความว่างเปล่าสำหรับบางท่านนะสำหรับเขาอ่าต้องทุกข์ต้องทุกข์ใจต้องแบบอดทนน่ะ นะแต่ชาวมังกรก็ยังมั่นคงนะ คุณจะเป็นอย่างไรฉันก็อยู่ของฉันไปมีความสุขไป บางทีนะเขาก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันในบางท่านที่อาจจะอยู่ในสภาวะแบบหนึ่ง คนรักอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องมา support มาจุนเจือ นะคะแล้วปัญหาที่มันทิ้งไม่ได้ก็คือก็คือปัญหารักสามเศร้าของชาวมังกรเนี่ยยังไงก็ยังมีอยู่นะคะ นะคะมันทำให้คุณผิดหวังอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะชาวมังกร นะอย่างไรก็ตามนะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะใครที่มีความรักดีอยู่แล้วนะ ก็ นะคะอย่าไปซีเรียสนะคะในช่วงปีใหม่นี้ก็ใกล้จะถึงเนี่ยนะ ก็ออกไปนะเข้าพาไปสวดมนต์ก็ไปสวดมนต์กับเขามั่งนะคะสวดมนต์ข้ามปีก็สวดมนต์ไปเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะเสริมบุญตัวเองนะคะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะไองานรื่นเริงบางทีเราก็ทำมาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้วตั้งแต่เกิดมาก็รื่นเริงมาตลอดนะคะในช่วงของปีใหม่แต่ปีนี้เราอาจจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้างนะคะ นะคะก็คือการเสริมบุญตัวเองให้ตัวเองมีความสุขในเรื่องของความรัก นะคะ เขาสวดมนต์ที่ไหนก็ไปหรือสวดที่บ้านก็ได้ใครไม่มีโอกาส ไปเลยนะคะ ทำให้กับตัวเองนะคะ นะเพื่อตัวเองนะไม่มีใครได้มีแต่ตัวเองได้นะคะส่วนคนรักในบางท่านก็ออกบวชอย่างที่บอกไปนะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่ มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วตอนนี้ก็สบายๆนะคะ สบายๆประหยัดการใช้จ่ายหน่อยแต่คนรักก็เหนื่อยเหมือนกัน นะ คือถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามานะชาวมังกรก็ ไม่ได้สนใจกับปัญหาเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ อืมแต่คนรักนี่ค่อนข้างจะเป็นทุกข์กับเราอยู่นะคะ ค่อนข้างจะเป็นทุกข์กับ ชาวมังกรอยู่ในลักษณะของปัญหาของเขาเขาต้องไปจัดการเคลียร์ของเอกของเขาเองในลักษณะของปัญหารักสามเศร้าเนี่ย บางทีก็เป็นลักษณะสองอารมณ์สองจิตสองใจคนรักเนี่ยนะบางทีวิ่งลอกอยู่นะ มาหาคนนี้บ้างหาคุณบ้างอะไรประมาณนี้ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มีความสุขในการที่จะ อยู่ของเขาแบบนั้นน่ะมีความสุขในความทุกข์ของเขาอะนะยกเว้นกรณีที่คนรักที่ออกบวชหรือปฏิบัติธรรมอยู่เขาก็มีแต่ความว่างเปล่า บางทีก็สองจิตสองใจว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะเอายังไงตอนนี้นะคะ นะคะ นะ อืมนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ นะคะ ยังยังเป็นอะไรที่ ปกติสำหรับชาวมังกร คือพูดง่ายๆคือมันมีก็มันมีทุกข์ก็มีอยู่แล้วอะนะ อ่าแต่ช่วงนี้นะก็อยากจะทำใจให้มันสงบหน่อย ถึงแม้จะเรื่องมีเรื่องผิดหวังอยู่บ้างก็ตาม ก็ขอให้อยู่แบบ อ่ะสงบสงบนะเริ่มต้นอะไรที่ดีคุณก็เริ่มไป ฉันก็เริ่มไป ฉันก็อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะ ถึงแม้ว่าคนรักเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างจะอารมณ์ที่ผันแปรหน่อยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคนรัก ความลำบากต่างๆนะการภาวะความเป็นอยู่ การดิ้นรนนะทำมาหากินนะนะ เขาก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่นะก็ยัง ลำบากอยู่กับความรู้สึกที่จะมาโรแมนติกกับคุณในช่วงนี้ก็คงจะยากโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นี่อาจจะ มีปัญหาหน่อยแต่ว่าชาวมังกรก็ไม่ได้สนใจนะ มีความสุขไปนะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันนี่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกัน นะช่วงนี้นะคนรักค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะนะใส่ใจคุณเท่าไหร่แต่ตัวคุณเองยังมั่นคงกับเขาอยู่นะคะ ในบางท่านอาจจะออกบวชเนี่ยคนรักยังปฏิบัติธรรมอยู่หรือออกบวชนะคะหรือ อาจจะเป็นในลักษณะของเอ่อห่างเหินนะคะห่างเหินนะคะตัวคุณเองก็อยากจะเปิดตัวคนที่คบกันถึงเวลาที่จะต้องเปิดตัว ความมั่นคงที่มีให้กับคนรักนะความรักที่ยังมีให้กับเขาอยู่อย่างเต็มเปี่ยมเนี่ย ชาวมังกรแต่เขารู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรที่อารมณ์รู้สึกว่าพูดจาด้วยกันก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเหมือนกับไม่ใส่ใจคุณเท่าไหร่ กับการที่อาจจะเป็นลักษณะของการ อยากจะเปิดตัวอยากจะพาพบไปที่บ้านนะชาวมังกรนะอยากจะพาคนรักไปที่บ้านแต่รู้สึกเขาจะ มีปัญหาอยู่หลายๆด้านอยู่นะคะ บางทีบางท่านอาจจะอยากจะอิสระอยู่นะคะคนรักชาวมังกรนะคะการแสดงออกในช่วงนี้นะ อาจจะมีเรื่องที่อยากจะหึงหวงหรือว่าระแวงกันอยู่ นะคะโดยเฉพาะชาวมังกรที่เป็นม่ายนะที่คบกันเนี่ย นะคะอาจจะดูเขาไม่ออกเท่าไหร่ว่าจะเอาไงกันแน่ นะคะ นะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะมันเป็นสภาวะช่วงนี้ไปนะคะมกราคมกุมภานะ นะสถานการณ์มันอาจจะ ตึงเครียดหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะ แต่ก็ยังประคับประคองกันไปได้อยู่ความลำบากใจหลายๆด้านนะคะที่ยังจะต้องแบบ ยังต้องประคับประคองกันไป นะคะความไม่เข้าอกเข้าใจกันก็พยายามพูดกันให้เข้าใจกันซะ นะภาวะช่วงนี้ความรักของชาวมังกรที่คบกันเนี่ย นะค่อนข้างจะ ค่อนค่อนข้างจะจืดจืดชืดอะนะแต่ตัวชาวมังกรก็เหมือนเดิมอะนะ นะ หรือบางท่านอย่างที่บอกอะอาจจะออก ปฏิบัติธรรมหรือออกบวชอยู่มันก็เลยเป็นอะไรที่ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยจะใส่ใจกันเท่าไหร่ หรือในบางท่านอาจจะตัดสินใจคนรักเนี่ยมี มีมีตัวเลือกนะ มีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาเป็น เขาเรียกว่ามือที่สามเข้ามาเนี่ยทำให้คนรักอาจจะดูไม่สนใจคุณเท่าที่ควรหรือห่างเหินนะคะ แล้วก็ลำบากใจมากในช่วงนี้คุยกันไม่รู้เรื่องบางทีก็ มีเรื่อง ปัญหาที่จะต้องมาพูดจากันแบบ ไม่ไม่ไว้ใจกันว่างั้นแต่ชาวมังกรคุณพูดมาเถอะฉันรับฟังได้เสมอไม่ได้สนใจในสิ่งที่เป็นปัญหาของคุณเลยเพราะว่าชาวมังกรก็สบายๆนะ มีปัญหาเก็บไว้ในใจ ชื่อเสียงมาก่อนนะคะชาวมังกรเนี่ยนะ ไม่ชอบให้ใครมานินทาตัวเองในเรื่องของ ในลักษณะแบบที่มันไปในทางที่ลบในเรื่องของความรักนะชาวมังกร แต่ยังไงก็ตามมันเป็นช่วงนี้ต่อไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ นะคะเป็นช่วงระยะเวลาช่วงปีใหม่มกราคมกุมภาไปถึงมีนามีนาจะถึงจะทำนายใหม่นะคะ นะคะมีโอกาสเริ่มต้นนะชาวมังกรนะคะชาวมังกรเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีถึงแม้ว่าคุณจะจบกับคนนี้ไปคุณก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ได้ นะคะมันได้ไพ่ที่ดีเกิดขึ้นในลักษณะของตำแหน่งคนรัก ของ ชาวมังกรเอ้ยของคนรักชาวมังกรก็คือตัวชาวมังกรเองนะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นอะไรดีๆใหม่ๆอยู่ นะคะข้างหน้านะคะ หรืออาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนรักนะปรับความเข้าใจกันเนี่ยนะมีโอกาสที่จะพบเจอพาไปที่บ้านอยู่ในช่วงระยะเวลา ในช่วงอาจจะ ผ่านพ้นในช่วง ปีใหม่ไปเนี่ยช่วงไปเนี่ยอาจจะเริ่มดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่คบกัน หรือไม่งั้นก็ <laughs> ไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่คำว่าไปเลยของเขาเนี่ยอาจจะตัวคุณเองก็แฮปปี้อยู่พบรักใหม่นะมีโอกาส นะ นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสด นะคนโสดอยากมีเพื่อนละอยากมีใครเข้ามาละนะมองมองไว้อยู่นะ มองมองไว้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า คุณมองเขาในลักษณะที่สูงเกินไปมองเขาในลักษณะที่คาดหวังในตัวของเขามากเกินไปคือเขามีเงินไหมมีความพร้อมแค่ไหนมีคุณสมบัติดีสำหรับคุณไหม ซึ่งคนที่คุณมองไว้อยู่คุณก็ชอบเขานะอยากเริ่มต้นกับเขา นะคะ อ่าแต่ว่ามันเขายังไม่ได้มีความรู้สึกที่ ชอบคุณนะคะ นะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวคุณเนี่ยจะมาในลักษณะแบบไหน นะเขาก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการที่จะ ช่วงชิงเขาไม่ชอบในลักษณะของมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าตัวคุณนะอาจจะมีคนเข้ามาจีบหรือมาพูดคุยนะทำให้เขาเหนื่อยเขาไม่ชอบแบบนั้นนะอยากจะคบใครคนเดียวไปเลยเนี่ยนะแต่ตอนนี้มังกรเนี่ยรู้สึกชอบคนคนนี้ แต่ตัวเขาเนี่ย ยังยังนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะเขายังเพิ่งจะผ่านการผิดหวังเพิ่งจะผ่านการหย่าร้างมานะคะ นะสำหรับคนที่โสดนะคะเข้ามาเนี่ยเพิ่งผ่านการหย่าร้างเพิ่งผ่านการเจ็บปวดมา ในบางท่านก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะรอไปสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ถามว่ายังมีบางท่านอาจจะคารังคาซังอยู่นะคะกับคนรักที่เริ่มเพิ่งจะเลิกกันเนี่ย เขายังเหน็ดเหนื่อยอยู่นะแต่คุณเนี่ยรู้สึกชอบพอใจเขาแล้วนะ นะคะ เป็นคนที่ใจดีมากมีคุณธรรมมีความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผ่านการบวชมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ ชอบสันโดษนะคะคนที่คุณมองเขาอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่สันโดษนะคะ นะคุณเริ่มชอบเขานะนะเริ่มชอบเขาอะนะคะกำลังมองมองกันอยู่นะแต่ว่าก็มีโอกาสต่อไปมีโอกาสพัฒนานะคะนะคะความรู้สึกก็ในช่วงนี้มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะ สรุปสถานการณ์ความรู้สึกของคนรักชาวมังกรในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างจะยัง ไม่ค่อยโรแมนติกกับคนรักเท่าไหร่นะคะยังมีความรู้สึก เหน็ดเหนื่อยบางท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับความรักที่เพิ่งหย่าร้างเหน็ดเหนื่อยกับการเคลียร์เรื่องต่างเรื่องราวต่างๆหรือบางท่านอาจอยู่ในช่วงระหว่างปฏิบัติธรรมหรือออกบวชทำให้ความรู้สึกที่ที่ เกิดขึ้นมันไม่ค่อยโรแมนติกหรือมันมีความว่างเปล่าในบางท่านนะคะแต่ชาวมังกรรู้สึกมีความสุข ปัญหามันจะเกิดยังไงก็ตามฉันมีความสุขอยู่ในระยะช่วงนี้ไปมกราคมกุมภาไปเนี่ยนะ นะคะนะมันจะเป็นยังไงก็ตามมีวิบากกรรมอะไรเข้ามาก็ตาม ผิดหวังอยู่บ้างก็ตามแต่คุณก็ถือว่าเริ่มใหม่ได้นะนะชาวมังกรนะคะ คนรักหนักนะคะก็คือ รู้สึกหงุดหงิดว่างั้นเถอะ อะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเขาอะนะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยเริ่มแล้วชอบเขานะอย่าเพิ่งปันใจอย่าเพิ่งปักใจมากนะคะเพราะว่าเขาก็แค่ดูดูคุณอยู่ปัญหาเขายังเยอะในลักษณะของการหย่าร้างในลักษณะของการเพิ่งจะเลิกลา หรือยังมีอะไรที่ต้องพูดคุยกันอยู่นะคะ นะคะ แต่ต่อไปจะมีความสุขอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันใน เดือนถัดไปนะคะในปีหน้านะคะ อันนี้เป็นเป็นดวงรายเดือนสำหรับ ในหัวข้อที่สามความรักของคุณและความรู้สึกของเขานะคะความรู้สึกของเขาเราอย่างที่บอกช่วงนี้นะมันอยู่ในสภาวะตอนนี้นะคะ นะคะ บางทีโดยเฉพาะคนที่เป็นม่ายนะความหึงหวงนะมีมากเลยนะคนรัก ถึงจะ อ่าต่างคนต่างอยู่ก็ตามในบางท่านนะนะบางทีก็เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ไม่ใช่การกระโดดไปกระโดดมาบางทีมันลืมลืมพูดนะ นะก็อยู่ในระหว่างหึงหวงกันอยู่ในโดยเฉพาะคนที่เป็นม่ายอ่ะอาจจะมีปัญหามากหน่อย ในลักษณะม่ายที่คบกันนะนะคะ โอเคนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ นะคะ ถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ คนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันต่อไปนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกไปถ้าได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ